ดูฟอร์มของน้องๆพอใจไหมพูดถามแบบเดิมๆอะ6 stage
ครับ
เป็นยังไงพี่
ผมว่า6 stage ที่ผ่านมานี่ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามเชียร์อยู่ก็น่าจะให้คะแนนได้นะครับ ว่าเด็กไทยเราก็สู้ทุกเม็ดอยู่แล้วนะครับ อย่างวันนี้ก็โชว์เอออกมาเนี่ย มันยากนะครับที่ขี่ความเร็วเฉลี่ยแต่50นี่อยู่160กว่ากิโลมาโดนรวบแค่ตรงตีนเขาพนมนี่นิดเดียว แล้วก็ได้ทั้ง3โพเดียมนะครับวันนี้2 IS เนาะแล้วก็ competitive ด้วยครับ แต่สราวุธก็บอกว่าช่วง10โลท้ายนี่มันเร็วสุดๆจริงๆ หาตำแหน่งยากกว่าขึ้นไป sprint อีก นะครับเขาก็ใส่กันเนี่ยครับ เกมการแข่งขันจักรยานมันก็มีความสนุกอย่างนี้นะครับ
โอ้โหระหว่างที่สัมภาษณ์ไปนะฮะดูเจ้าป๋อมป๋อมตื่นก่อนไหวไหมไหวไหม ขออนุญาตป๋อมเป็นไงป๋อม
เสียวทั้งวันนี้
เป็นไงขอโอ้โหป๋อมเป็นไงวันนี้หลับกลางอากาศของแท้นะ
เสียวตลอดทั้งงานครับ
เป็นไงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นง่วงหรืออะไรฮะ
รอบนี้โอ้โห
หมดจริงๆเป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง
ซากุระพาเข้า barrier เกือบหลับไปด้วยกันแล้ว
เป็นไง stage วันนี้โอ้โหมันสนุกไหมมันแบบมันยากมันง่ายยังไง
ก็ยากอยู่ครับยากอยู่
ครับ อยากจะฝากอะไรถึงคนทำเส้นทางเนี่ยฮะ
ก็ขอบคุณครับผมความยาก ก็ทำให้เราสามารถพัฒนาได้ครับและเจอคนเก่งด้วยครับยิ่งพัฒนาไปอีกได้รู้ศักยภาพของนักกีฬาต่างชาติครับแล้วก็การฝึกซ้อมของเราว่าเราสามารถสู้เขาได้ขนาดไหน
กัดฟันพูดเลยนะขอบคุณเลยขอบคุณคนสร้างเส้นทาง
ครับขอบคุณครับผม
จะมีวลีเด็ดที่สอนน้องๆอยู่เสมอนะครับว่า ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเรารู้สึกเหนื่อยคนอื่นต้องเหนื่อยกว่าเราอย่างเงี้ยถึงพยายามแบบหนีตลอดนะครับ
แล้ววันนี้เห็นน้องๆอย่างออมเนี่ยร้องไห้เลยวันนี้อยากจะบอกเลยน้องเนี่ยน้องนั่งอยู่บน
สู้เต็มที่ครับก็น้องก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลา ได้ลุ้นเบสอาเซียนครับก็เลย ก็น้องก็ ดีละที่น้องได้มีความกดดันบ้าง เราจะได้พัฒนาว่าคือเรามีตัว GC เราเป็นตัวเวลาใช่ไหมครับถึงเวลาวันหนึ่งถ้ามีจริงๆไปงานแข่งข้างนอกเนี่ยถ้ามีจริงก็ต้องรับให้ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้ต้องสู้ให้ได้
ต้องอยู่ให้ได้
ครับอันนี้ก็เหมือนเป็นอยู่ในประเทศไทยก็เหมือนแบบได้ฝึกเลยครับว่ามี GC ละคือมี GC คนเดียวเลยขึ้นมาอยู่หน้ารุ่นพี่ด้วย ก็ต้องรับภาระนิดนึงครับ
ผมว่าดีนะผมพูดดีเลยว่าเนี่ยต้องมีความกดดันต้องฝึกกดดันไม่ใช่แบบอยู่ดีมาแบบง่ายๆต้องแบบต้องกดดันต้องเจออะไรที่มันบีบคั้นถ้าคุณผ่านไปได้ก็จะเป็นแบบป๋อม
ครับมีหลายคนครับเมื่อวานก็สอนนท์ที่ไปข้างหน้าแล้วคุยกับผมว่า10 โลไทยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว และมีสตาฟก็บอกว่า โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับน้องก็กัดฟันอีกกัดฟันอีกครับ
อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิต
ป๋อมไปแล้วขอบคุณมากครับป๋อมวุฒินะฮะ หมดจริงๆฮะวุฒิบอกหมดเป็นไงบ้างฮะ stage ที่6 Tour of Thailand ที่นครพนมมามุกดาหารเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่า stage นี้ร่างกายค่อนข้างล้าครับล้ามากๆแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้เกมเร็วครับแล้วก็กว่าจะหาตำแหน่งขึ้นมาได้ก็ ค่อนข้างยากครับ ขึ้นมาได้อยู่กลุ่มหน้าก็จริงครับแต่คือสภาพร่างกายแล้วขาไม่ไหวก็เลยต้องเบาครับ
เราเป็นแชมป์ซีเกมมันกดดันไหมเหลืออีกเวลาอีกเดือนกว่าๆจะไปเวียดนามเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงเตรียมใจยังไงบ้างฮะ
ผมว่าไม่ค่อยกดดันมากเพราะว่าตอนนี้คือเราร่างกายเราไม่ใช่ว่า ไม่ดีครับคือเราร่างกายเราค่อนข้างคิดดีมากแค่พักผ่อนแล้วก็ ซ้อมอีกนิดหน่อยก็คือว่าสมบูรณ์แล้วครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่เขาเชียร์ทั้งตัววุฒิเองทั้งตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่เขาติดตามเชียร์ไลฟ์สดมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายวันนี้แล้วก็ยังมีทัวร์หญิงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะเว้นวันหนึ่งเขาเจอทัวร์หญิงต่อนะ
ก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองทีมครับเพราะ ก็ได้กองเชียร์พี่น้องชาวไทยนี่แหละที่ทำให้เราแบบมีกำลังฮึดสู้ขึ้นมาแบบเต็มที่เลยครับก็ฝากติดตามเชียร์ทีมหญิงต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ